สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ เอาใจสายซิ่งนะครับผมสำหรับคนหลงไหลในการแต่งรถนะครับผมราคาที่ถูกนะครับ ถูกกว่าเวฟอีกนะครับ ย้ำว่าถูกกว่าเวฟถูกกว่าจักรยานบางคันอีกนะครับ ได้รถยนต์ราคาดีๆ สภาพสวยๆ ไปใช้งานนะครับ คันนี้คือ Honda Civic ek หรือตาโตปี เก้าแปด สีสันเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีเขียวเดิมจากโรงงาน สีมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับผมมีแดดเลียบ้างนะครับผม แต่อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เราซื้อรถไปใช้งานนะฮะ คันนี้มีความพิเศษลูกค้าเปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับ พร้อมยางใหม่นะครับ ปี ยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้น พร้อมทำช่วงล่างมาใหม่หมดทั้งคัน เอาไปเรียกได้ว่าคุณประหยัดการทำสีเอ้ยไม่ใช่ประหยัดการทำสี ประหยัดการทำช่วงล่าง ประหยัดการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไปได้เลยนะครับผม จัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดี มีปลายท่อของนิโตะปลายไทเทเนียมมาให้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม และที่สำคัญวางเครื่องแบบ บี ยี่สิบ มาให้ด้วย รู้กันดีนะครับสำหรับคนเล่น อี เค เครื่อง บี ยี่สิบ พร้อมเกียร์ออโต้ ค่าวางต้องมีประมาณ หกหมื่น บาท แต่ราคาคันนี้ขายให้ราคาที่ถูกกว่าวางเครื่องแน่นอนนะครับ เอาไปเลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณได้รถไปใช้งานกัน ยางช่วงล่าง ล้อไม่ต้องเปลี่ยน เครื่องไม่ต้องเปลี่ยน วางลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับใครที่กลัวเปลืองน้ำมันนะครับ คันนี้มี แอล พี จี หัวฉีดมาให้ด้วย ชอบ แอล พี จี ก็ใช้ทั้งน้ำมันทั้ง แอล พี จี ไม่ชอบ แอล พี จี ก็ปิดสวิตช์หรือไม่อยากให้มันอยู่ในรถก็ยกออกได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ลงเล่มนะครับผม โดยรวมเอาไปใช้งานไม่ซีเรียส ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีพวงแต่ง มี Defi มีเครื่องเสียงแบบชุด Happy Meal ลูกค้าติดจอ Android มาให้แล้วด้วยนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าคุณไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อยากจะให้สวยไปเก็บแค่สีเท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสใช้งานได้เลยนะครับ ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ ดีกว่าเป็นไหนๆ ดีกว่าปั่นจักรยาน ดีกว่าตากแดดตากฝนนะครับผม ลองคิดดูนะครับ เอาเงินไปซื้อฟีโน่ไปซื้อเวฟสี่ซะห้าหมื่นหกหมื่นมาซื้อคันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เอกสารก็มีพร้อมโอนภาษีภาษีก็ไม่ขาดนะครับผมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายก็มีถัง แอล พี จี มาให้ ไม่ชอบก็ถอดทิ้งมันไปแค่นั้นเองนะฮะ สวยงามนะครับ ราคาเบาๆไม่แพงนะครับผม นี่นะฮะ ถ้าให้ผมเก็บสีก็ราคานี้ไม่ได้ ผมเอาใจ เอฟ ซี ที่ชอบของถูกที่ถามกันมาบ้างพี่มีรถสี่ห้าหมื่นไหม วันนี้จัดมาให้แล้วก็ลองคิดลองคำนวณดู คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เอาไปถอดเครื่องขายก็ได้คืนราคารถคืนแล้วครับผม เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปถอดล้อขายขำๆเจ็ดแปดพันนะครับ เอาเครื่องไปขายขำๆสี่ห้าหมื่นนะครับ เอารถไปตัดซากขายเล่นก็ได้เป็นหมื่นนะฮะ คุณก็ลองคิดดูว่าถูกแค่ไหนนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดี คานเคิร์นเดิมจากโรงงาน เครื่อง บี ยี่สิบ เกียร์ออโต้ลงเล่มหมดแล้ว ไร้ปัญหาแน่นอน มีค้ำมาให้ด้วย ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มของใส่มาให้ท่วมๆแบบนี้ ไม่รู้ถูกใจกันหรือเปล่านะครับผม ถ้าถูกใจก็โทรได้ เดี๋ยวเราไปทดลองขับขี่บนถนนกันดีกว่า เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะภายในแอร์เย็นฉ่ำมีจอ Android มาให้ด้วยเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ลั่นลั่นตึบตึบแน่นแน่น นี่นะฮะ ดู Google Map ได้ดู YouTube ได้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะครับลองคิดดูลดราคาแค่ไม่ถึง ห้าหมื่น บาทมีกล้องมองอ่ามีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยมี Defi มีเกจวัดความร้อนมาให้ด้วยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนลองคำนวณลองคิดดูนะครับผมราคาแค่นี้นะครับตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับมีรอยร้าวที่กระจกนิดนึงนะครับเรารายงานตามตรงนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับอยู่ฝั่งคนนั่งข้างนะครับอยากจะเปลี่ยนก็ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะไม่เปลี่ยนก็ไม่มีผลต่อคนนั่งข้างนะครับไม่มีผลนะครับน้ำไม่กระเด็นมาหินไม่กระเด็นโดนหน้าแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะ จัดให้เลยนะครับลูกค้าทำช่วงล่างเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับวางเครื่องมาก็ ห้าหกหมื่น บาทแล้วนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะครับนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับช่วงล่างไม่มีดังสักแอะนะครับผม ซิ่งเสียงท่อนุ่มๆฟังเพราะๆทรงสวยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับราคาขายให้ราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับล้างทำความสะอาดสปงพัสปาให้ครบหมดแล้วเอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ไม่ได้เอากำไรเยอะอย่าต่อกันมากนะครับผมถ้าอยู่ต่างจังหวัดค่าส่งอยู่ไกลค่าส่งแพงนะครับแนะนำนะครับราคาแค่นี้ค่าส่งอาจจะไม่คุ้มแนะนำมารับเองดีกว่านะฮะแนะนำมารับเองดีกว่านะฮะกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีไม่ไกลก็ส่งไม่แพงถ้าอยู่ไกลมารับเองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยให้เราหารถดีๆราคาถูกๆแบบนี้มาบริการพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์คันหน้านะครับแพงกว่าคันนี้แน่นอนนะครับมอเตอร์ไซค์คันหน้าแพงกว่าคันนี้แน่นอนเผลอๆซาเล้งที่ลุงขี่นะค่าต่ออาจจะแพงกว่ารถคันนี้อีกนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้จัดไปนะครับกับ Honda Civic ek ปี เก้าแปด เครื่อง บี ยี่สิบ ช่วงล่างใหม่ยางใหม่ล้อใหม่นะครับมีจอ Android แอร์เย็นฉ่ำเอาไปพร้อมใช้งานถูกหรือแพงลองคิดคำนวณดูฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ